เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในครัวนรกนะครับ เรามาลองดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะวันแรก <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ เปิดร้านเลยไหม อันนี้ซื้อสั่งของมานะครับ รับออเดอร์ครับ อะไรกัน โอ้เย่เหมือนกันเลย รับทราบ โอเค อันนั้นแล้วก็เอานี่ออกมาก่อนนะ ย่างก่อน ย่างก่อน แล้วก็ต้องทำแบบพิถีพิถันนิดนึงนะครับ เฮ้ย ไม่โดน อันนี้ถือว่าสุกแล้วนะครับ เอาออกครับ เอาออก <laughs> โอเค เตรียมจาน โอเค เฮ้ย ไม่แล้ว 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 โอเค โอเค ใจเย็นนะลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทีละจานเลยแล้วกัน โอเค จัดว่าแจ่มเลยนะ ให้คนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ใจเย็นนะลูกค้านะ ดีว่ะ อิ่มแล้วใช่ไหม จะได้เก็บจาน เอาไปดิ <laughs> โอเค อันนี้จานเอาไว้ล้างนะครับ ก็จะ รับออเดอร์ก่อนนะครับ ลูกค้าเข้ารัวๆครับ อันนี้ง่ายดี ง่ายเลย โอเค ก็เตรียมจานครับ ครัวเราต้องสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ไปครับ อันนี้คนนี้ก่อนแล้วกัน แดกไป โอเค ไป กินแล้วก็กลับบ้านถ้าพวกมึง จานเต็มครับ จานเต็ม อ๋อ <laughs> บักแดก บักแดกซะงั้น เปิดน้ำล้างดิ แช่น้ำไว้เอา เปิดน้ำไว้ เอาไปดูลูกค้าก่อนนะครับ เอาอะไรกัน หนึ่งชิ้น นี่หนึ่งชิ้น โอเค รับทราบ ชึบ อันนี้อย่างเดียวใช่ไหม จะมุดเข้าไปในตู้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้เรียบร้อย วางก่อนนะครับ วางแป๊บนึง โอเค เอา ลน ลน <laughs> ไม่เป็นไร อาหารพื้นบ้าน ทานได้แล้วกัน <laughs> อาหารพื้นบ้าน <laughs> โอเค โอเค วางนะครับ อันนี้สะอาดแล้ว อ๋อ โอเค หัวขยะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จัดมาแจ่มเลยนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน กินครับ เราจะ สั่งสต็อกเพิ่มแล้วกัน โอเค ไป เข้าร้านไป โอเค อันนี้ว่าไง เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย อ้าว ชิบหายแล้วหมดดิ แล้วหมดดิ เราสั่งสต็อกไว้แล้วกันนะครับ นี่เอามานิดนึง อุ้ย 10 อันเลยเหรอ ไม่เอา มันเยอะเกิน เอาเนี่ย เนี่ย พอ อ้าว ไม่แล้ว ชิบหายแล้ว ไม่แล้ว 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 โอเค มาวางก่อนแล้วกัน เสียงรถ เสียงรถ มาส่งแล้ว เออ ดูแล้ว เราขาดอะไรวะ อันนี้เราก็ถือว่ายังพอมีอยู่นะ วางก่อนนะครับ ไส้กรอกเนี่ยมันขาดไส้กรอกเลย วางตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้ จะไม่ใช้ได้เลย อันนี้อย่างเดียวนะ เท่าที่ดูเมื่อกี้ ไป อ๋อ แดกไปครับ โอเค ย่างรอแล้วกัน รู้ว่ามันต้องเหมือนกันแน่นอน อ๋อ อาหารพื้นบ้าน ไม่เป็นไรมั้ง ไป หน้าไง โอเค สวย ดำหมดละ จัดว่าแจ่มนะ เราต้องเป็นครัวที่ยิ่งใหญ่ให้ได้เลย เริ่มจากครัวโง่ๆกันนะ ปิดน้ำแล้วกัน อันนี้เราวางไปข้างล่างได้ไหม จะได้หยิบง่ายๆนะ โอเค ย่างไป ล้างเสร็จนะ มาเรียงครับ จานเรียงไว้ เอ้า ยังไม่สะอาดนี่ สวย <coughs> ใจเย็นครับคุณลูกค้าครับ กำลังไปครับ ฝั่งนี้ก่อนนะ อีซี่ว่ะ ยากกว่านี้มีอีกไหม เอาอะไรเหมือนกัน โอเค ขอเก็บจานก่อนแล้วกัน อันนี้หมดแล้วนี่ เราจะเอาอันนี้มาแล้วกัน โอเค แต่ว่าทันอยู่นะ โอเค วางแล้วกัน ค่าน้ำมันจะเปลืองไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ฝั่งนู้นมาก่อนนะ เอาวางครับ อุ๊ย ครัวนรก เรียบร้อย เราได้เยอะแล้วนะวันนี้ เปิดน้ำล้างครับ ถังชีสเรา เอาไว้นี่แล้วกัน เฮ้ย <laughs> โอเค ย่างรอ หมดแล้วนี่ หมดแล้วนะครับ ขายดีชิบหายเลย เอา อ๋อ ไม่ละ ไม่ละ โอเค ปั๊บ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  เกือบไหม้นะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเค อาหารพื้นบ้านวางแม่งตรงนี้แหละ โอเค โอเค สวย เสิร์ฟเลยแล้วกัน คนละที่นะครับ คนละโต๊ะ คนละโต๊ะ โอเค ละ วุ่นวายมากครับตอนนี้ครับ ลูกมือไม่มีครับ ลูกมือไม่มี เฮ้ย อันนี้ยัง อันนี้ย่างก่อนเนี่ย อันนี้ย่างสองเลย สั่งสต็อกรอ อ๋อ แม่งไม่แดกแล้ว <laughs> โอเค มึงช้าไปกูไม่แดกแล้ว อะไรประมาณนี้ โอเค สวย เฮ้ย จานกระจัดกระจายครับ โอเค หมดแล้วแหละ เหลือลูกค้า2รายนะครับ อ้าว มาอีกแล้ว เราอะไรกันเนี่ย เหมือนกันนะ อ๋อ เอาลง โอเค วางดีๆหน่อยเว้ย ฮ่าฮ่า โอเค ย่างต่อครับ โอเค แล้วก็หมดแล้วนะครับ อันนี้อันสุดท้าย โอเค หมด หมดแหละ เฮ้ย จาน โอเค วาง โอ้ หล่น หล่นนิดหน่อย หล่นนิดหน่อย ไม่เป็นไร แล้วไปไหนอ่ะ นี่เหรอ นี่ไม่ใช่ นี่ยังไม่สุกนี่ โอเค อันนี้ก่อนแล้วกัน ชิบหายแล้ว โอ้โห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  เอาลงแม่งนี่แหละ อ่ะ อันนี้มา นี่วางนี่ ก็มีไส้กรอกใช่ไหม ไส้กรอกเรายังไม่ได้ อ่ะ นี่หนึ่ง เฮ้ย โอเค ก็ชีสหนึ่ง อ่ะ ยากไป ไส้กรอกหนึ่ง โอเค ได้อยู่นะครับ ตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้วางครับ ตัวนี้สุกแล้ว นี่วางครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ โอเค ลมควันไปแล้ว อันนี้สอง วางครับ อันนี้หนึ่ง อ้าว ไม่ได้ตังค์ แม่งไปพอดี เอาเหรอ แป๊บนึงนะครับ นี่อะไร เหมือนกันหมด เอานี่ออกแล้วกัน <laughs> อาหารพื้นบ้าน อ่ะ แดกซะ โอเค โอเค สวย 4 บาท โอเค จัดมาดี กระจัดกระจายเลย โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ เดี๋ยวลองดูเกมใหม่บ้างนะครับ เกมนี้ก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ก็จำเจอย่างนี้เลย โอเค เจอกันใหม่เกมหน้าครับ